นี่ เราจะทำเขาวงกตหนูแคทบี้
จะทดสอบ
แต่แต่ไม่วงกตเยอะมากนะ ทดสอบดูก่อนว่าไข่ต้มไข่ตุ๋นจะเดินหรือเปล่าเพราะว่าเวลาจับเขาออกมาข้างนอกเขาไม่ค่อยเดินเออ
จะไม่ค่อยเดิน นี่เส้นไทยแม่มีผลไม้ให้เขา พาต้มไปไหนพาต้มไปไหน
ต้มมาเที่ยว
นี่มาต้มไหน
มาบีมเอาไข่ต้มมาประจำที่
ไปจับที่นะ
อ่าพร้อมป้อยโอ้โหไข่ต้มตัวใหญ่มาก เอาลองแล้ว บนบนบน เอามาเตรียมตัวเข้าเส้นชัย
สุภาพบุรุษ
นี่ตัวใหญ่มาแล้ว
มาเร็ว ต้มเดินมา
โอ้ต้มตัวใหญ่กว่าตุ๋นเยอะมาก
ต้ม บีมอย่าเล่นเขาที่ปล่อยเขาเขาจะเดินมาพอเขาออกมาข้างนอกเขาไม่ค่อยเดิน
ใช่ ไม่ค่อยเดิน
เหมือนก้อนซาลาเปาอ่ะ
เขาออกมาข้างนอกทีไรเขาถูกสตาร์ฟไว้ทุกทีไม่ยอมกระดุกกระดิก
ไปเร็วเต่า
เดิน
ตายกับเต่า
ไม่เดิน
ดูดิ
ได้กินได้กินมาดิเดินมากิน ต้มเดินมา เอาแล้วแล้วไข่ต้มเริ่มขยับเขยื้อนแล้ว ไม่เดินอ่ะ ต้มบอกเนี่ยเอาฉันออกมาทำอะไรเนี่ย
บีมไปหยิบลองหยิบวิตามินซีมาล่อเขาแบบ
มา เอาไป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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลองเอาเอาเม็ดเม็ดอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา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 ไข่ต้มมาแล้วต้มกินไปแล้วด้านแรก โหต้มตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปวางต่อจาก
อ้วนปุ๊กเลย ตุ่นมานี่ตุ่นต้องเดินมา นี่ด้านนี้มีวิตามินซี ตุ่นนี่อีกอันหนึ่งอยู่นี่ ผลไม้เดินมาสิ
อะไรนี่
ต้มเปียก
นี่ไงตุ่นเดินมาแล้วตุ่นเดินมาแล้ว มาแย่งมาแย่งต้มไม่ให้กินต้มไม่ให้กิน ข้างหน้าข้างหน้า มองไปสิ
ก็เห็น
ข้างหน้ามีอีกอันนึงนะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้ำลายต้มอยู่
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ
อะไรอะไร
อ่าเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เอาไปมากินแต่ไม่เดินนะ
นะ น้ำชมพู่อ่าเอาไปกินทำไมเดิน
จะถึงเส้นชัยกี่ชั่วโมง
นั่นเลยดินี่นี่เดี๋ยวโยนวิตามินซีเจ๊ง พรุ่งนี้เช้าจะถึงเส้นชัยเปล่ายังไม่รู้เลย มาเดินมาเดินมา นี่คืออย่าเรียกว่าเขาวงกตเลยวงกลมเดือยังไม่เดินเลยอ่ะคิดดูดิ
เอาวงกลม ต้มบกผืนเย็น
จริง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 
มันง่วงอยู่เปล่า ไม่ไปปลุกมันในกรง
เอาไปแล้วไข่ต้มไปแล้ว
จริงจริง
โอ้ไข่ต้มไปแล้วตุ๋นต้มไปแล้ว
มอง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 ออกมาข้างนอกได้กินได้กินได้กินวิตามินซี มีมีวิตามินซีอยู่ตรงนั้นเม็ดหนึ่งบีมยาขยับบีมยาขยับ ข้างหน้าต้มต้มแผงหน้า เอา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 
ดูใครจะถึงเส้นชัยก่อน
วิตามินซีอยู่ใต้ท้อง
อันนี้วิตามินซีอยู่ตรงเนี้ย บนบนบนเดินกลับไปบนอะไรอ่ะกลับไปทำไมอันนี้นี่นี่
ครับผม
ต้มบอกว่าปกติป้อนให้ฉันกินนี่ทำไมให้ฉันเดิน
แล้วก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันนะ
อ่า
สองตัว
กลัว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  รอให้ตุ่นเดินมั้ง มาตุ่นเดินไหม
อยากกิน
อุ้ย ดึงกลับไม่ทันเอาไปแล้ว
อยากกินก็อยากกินแต่ไม่ยอมเดิน
สังเกตนะไข่ต้มดิอ้าว แล้วของผมล่ะ ผมอุตส่าห์เดินไปตั้งไกลอะผมไม่ได้กินเลยนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนดูสิ
อ้าว
ตรงแล้วจะไปไหม
นี่เปลี่ยนเส้นทางแล้วแบบตรงๆเลยอะ
อ่า
ไม่ต้องอ้อมแล้ว
กรรมการกรรมการอันนี้กรรม
อ่านี่กรรมการพี่ถังทอง
เส้นตรงแล้วจะเดินไหม
โหก็ไกลอยู่เหมือนกันนะตรงไกลอยู่เหมือนกันนะ
อุ้ยต้มหูพึ่งเลย
ทองบอกมาสี่กินให้หมดเลย
เดี๋ยวทองวิ่งเองเดี๋ยวคอยดูทองจะเข้าไปวิ่งแทน
นี่สรุปภารกิจล้มเหลวนะครับเราเลยต้องเอาให้เขากินไปเลยเพราะเขาไม่ค่อยเดินเขาไม่เดินเลยอะ
ไม่ยอมเดิน
แอปเปิลใช่ไหมต้มกินอะไรแอปเปิล
อะไรอะสีขาวอะ
แอปเปิลไข่ตุ๋นกินชมพู่ ตอนนี้ยังไม่มีใครกินสตรอเบอรี่นะครับ
ไม่ค่อยชอบมั้งใส่
จริงเหรอ หมดไปแล้วแอปเปิลหูไข่ต้มกินเร็วมากเลยอะ กินไปแล้ววิตามินซี โอ้โห เสียงแบบกรอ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 บ
นี่มันลูกไข่ชัดๆเลยเหมือนจริงๆ
ต้มบอกว่าอุ้ยดีเหมือนกันเนอะออกมาข้างนอกเนี่ยมีผลไม้ให้กินหลายอย่างเลย
แต่ไม่เดินครับ
แต่ไม่เดิน กลัวไงบอกแล้วเขาไม่ค่อยเดิน อ่า
แอบอีก
ไปหลบทางนั้นทำไมอ่ะ อ้าว ไปฟ้องบีมไปฟ้องบีมไปคุยกับบีมไหมบีม เอาพี่ออกมาทำไมอะบีม นี่ตุ่นนี่ก็ตัวใหญ่ขึ้นเยอะนะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ เริ่มอ่ะ
เออ
คู่อ่ะแต่ต้มมาใหญ่ใหญ่กว่า
มัน
แต่แต่ตัวเริ่มใหญ่ใกล้เคียงกันแล้วเนี่ย
มันพูดกับน้องบีมอยู่อะป่ะ
อืมคุยกับบีมอยู่ ไม่กินแล้ว
จับเขากรงเลยต้องใส่
อืม ไม่ค่อยอยากออกมากันข้างนอกหรอก
ดู ไหนลูกจับนิดจับหน่อยกระด้งดิ้งดุ้งดิ้งแทะนิ้วอีก